คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับนี่อยู่กับผมนะฮะมินเพจปืนแบล้งค์กันนะอยู่กับผมรอบพิเศษนะฮะวันนี้พิเศษคือลูกค้ามารับเองนะรอบแรกนะครับมันวันนี้จะมีวันที่แปดตุลาเนี่ยจะมีสามรอบเลยนะจะแบบพิเศษสุดพิเศษ <laughs> แล้วก็มีรอบปกติอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับอันนี้เป็น Sig Sauer พี สามสองศูนย์ นะครับเดี๋ยวลูกค้าเดินทางมารับเองจากพานทองนะชลบุรีเรานี่เองนะครับก็เพิ่งสั่งมาสองวันที่แล้วเนาะสองวันที่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเลขโค้ด อ่าลงท้ายด้วยสามเก้าเก้านะอันนี้จะรีวิวก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับนะแล้วเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวจะลงคลิปที่ลูกค้ามาให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้คือเราจะเช็คอ่าก่อนที่ลูกค้าจะมาแล้วก็เดี๋ยวเราเช็คกับลูกค้าอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับรอบนี้นะครับอ่ะคือ recheck ก่อนนะรอบแรก อันนี้คือยังไม่ขึ้นลำนะครับ mark แดงยังไม่ขึ้นนะครับขึ้นลำแล้ว mark แดงขึ้นเห็นไหมสีแดงนะครับกดลั่นไกสีแดงหายไปนะครับนะตัวนี้เป็นระบบ Double Action นะ Double Action แล้วก็ marking นะครับตรงศูนย์หลังนะครับแล้วก็ศูนย์หน้านะครับครบนะโอเคนะเป็น Sig Sauer พี สามสองศูนย์ ได้สอง magazine นะครับลูกหมดสไลด์ค้างปลด magazine ร่วงเลยนะครับมาดูสไลด์นะครับไม่ติดขัดนะ ไม่มีติดขัดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลั่นไกทิ้งก่อนนะครับเป็นระบบ Double Action นะครับนะตามนี้นะโอ้โหมือล้าอีกแล้ว <laughs> ผมต้องใช้มือด้านนี้นะครับอ่ะนะครับนะนี่นะถ้ามือด้านนี้โอเคนะ นะครับนะ มือฝั่งนี้ล้าจริงๆนะเป็นไรไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผมจะลองคัดกระปอกทองสามนะครับแล้วก็ปลอกเงินสามนะครับรวมเป็นหกนัดเลยนะรวมเป็นหกนัดเลยนะครับ นะ อันนี้ของคุณ อ่า อัดดนัยนะครับนะอัดดนัยชลบุรีนะครับรอลูกค้าเข้ามารับแต่อันนี้รีวิวก่อนที่ลูกค้าจะมานะครับอ่ะเรามาลองดูกันนะครับผมต้องจับดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปจะโดนปุ่มปลดแม็กนะครับทั้งหมด อาร์ หกหรือห้านี่แหละนะครับนะปอกเงินปอกทองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับหกเลยนะก็ลูกหมดสไลด์ค้าง คัดออกมาได้ smooth มากทั้งสองปลอกเลยนะครับปรับ magazine ลงไปนะครับจุดเตือนแดงนะครับเห็นไหมเมื่อขึ้นลำนะครับร่างกายดูนะหายนะครับระบบ double action นะนะ เห็นไหมไม่ล้าแล้ว <laughs> ยืดนะโอเคนะระบบ double action นะครับปลดแม็กนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอ่ะถ้าไม่กดแม็กนะไม่ออกนะดูนะดึงดูนะไม่ออกเลยนะเนี่ย เนี่ยถ้าออกมันหลุดแล้วเนี่ย นะครับไม่เดี๋ยวเขาหาว่าแม็กมันไม่ล็อกนะครับมันล็อกนะแต่ว่าเราเนี่ยไปโดนปุ่มปลดแม็กมันเองมันจะปลดง่ายนะถ้าโดนนิดเดียวก็ร่วงแล้วนะครับนะโอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับ
พอแล้ว
double action นะครับเรียบร้อยนะครับของคุณ อะไรอีก <laughs> ของคุณอัดดนัยนะครับก็เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวลูกค้าเดินทางมารับเองอันนี้คือผมรีวิวก่อนนะเดี๋ยวลูกค้าเดินทางมาเองเดี๋ยวไปดูคลิปกัน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอันนี้ก็ลูกค้าเดินทางมาแล้วนะครับจากพานทองใช่ไหมชลบุรีนะครับนะก็มารับ Sig Sauer พี สามสองศูนย์ ตัวนี้นะฮะ อ่าลูกค้าได้ชำระไว้ ประมาณล่วงหน้าสองวัน
ครับผม
อ่าโอเคนะครับนะอันนี้ก็เดินทางมารับแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเราเช็คระบบกับตัวนี้ก่อนเลยนะครับกับลูกค้าด้วยนะพร้อมกันนะครับเออก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าก่อน <laughs> ลืมเลยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็น Sig Sauer พี สามสองศูนย์ นะครับสอง magazine จัดโปรอยู่ตอนนี้นะครับอ่ะ ขั้นแรกนะครับอันนี้คือยังไม่ขึ้นลำนะครับ marking เตือนจะยังไม่ขึ้นนะครับเมื่อเราขึ้นลำนะครับ marking เตือนจะขึ้นเป็นจุดสีแดงนะครับเล็กๆแล้วก็ double action ออกไปมันก็จะหายไปนะครับนะเป็นระบบ double action นะตัวนี้นะครับก็จะได้สอง magazine นะครับ magazine เนี่ยลูกหมดจะสไลด์ค้างนะครับกด magazine ลงมาเลยอันนี้ติดติดมือผมนะ นะเมื่อกี้ติดมือผมต้องขออภัย นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสไลด์ก็จะ smooth มากนะครับไม่มีการติดขัดของคันขวาสไลด์นะครับอันนี้ผมเช็คให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าเวลายิงกลัวมันจะขาดเองนะครับก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ขึ้น เป็นระบบ double action นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับผมจะลองคัดกับปลอกทองอันนี้คือปลอกทองนะหัวจะใหญ่กว่าปลอกเงินนะครับแต่อันนี้เป็นปลอกที่ทดสอบแล้วมันจะได้ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยในการ คัดนะครับ ผมจะลองคัดให้ดูแปดนัดนะครับผม ทองสี่ฮะแล้วก็เงินสี่นะครับ อันนี้ก็รีวิวให้ลูกค้าดูเลยนะ <laughs> เป็น อี พี ที่ให้ลูกค้าดูเลยนะครับแปดนัดนะครับนะ นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับสมมุตินะ ผมนะปรับลงไปนะครับ masking เตือนนะครับตั้งใจทิ้งนะครับโอเคก็เรียบร้อยนะครับ นี้ นะครับก็เรียบร้อยนะครับกับการรีวิวระบบให้ลูกค้านะครับก็อันนี้ลูกค้ามารับเองนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม add ไอ ดี ไลน์เพื่อสั่งสินค้านะครับเดี๋ยวขอจบคลิปตรงนี้ขอคุยธุระกับลูกค้าก่อนนะครับบ๊ายบาย